สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วครับผม นี่เลยครับจะเป็น LED บัฟโซล่าขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ จะเหมือนหลอดบัฟทั่วๆไปเลยครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าหลอดบัฟอยู่นิดนึงครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องนำไปเสียบกับขั้วนะครับ สามารถแขวนใช้งานได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ ทู in วัน ครับผม คือสามารถชาร์จไฟได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งสาย ยู เอส บี เนี่ยเรามีแถมฟรีให้ในกล่องด้วยครับ ซึ่ง LED บัฟโซล่าตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด หนึ่งร้อย วัตต์จะเป็นแสงสีขาวนะครับ ค่าสว่างจะอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนครับ อายุใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง ตัวหลอดเนี่ยครับจะเป็น ไอ พี ยี่สิบ นะครับ ไม่สามารถโดนน้ำได้นะครับ แต่ส่วนตัวแผงด้านหน้าผมเนี่ยเป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับ สามารถใช้กันน้ำกันฝุ่นใช้ภายนอกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งหมายความว่าหลอดบัฟโซล่าตัวนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานภายในครับ ไม่เหมาะกับการใช้งานภายนอก เพราะว่าไม่สามารถกันน้ำได้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาแนะนำฟังก์ชันแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวหลอดก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวหลอดตัวนี้นะครับทางด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มเปิดสวิตช์อยู่ครับ ซึ่งปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับจะมีโหมดอยู่ทั้งหมด สาม โหมดครับ สว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบนี้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นปิดการใช้งานครับ ต่อมาจะเป็นตัวสาย ยู เอส บี ของเรานะครับ ซึ่งเราแถมมาในกล่องอยู่แล้ว เวลาใช้งานเนี่ยครับก็สามารถเสียบลงไปในรูตรงด้านข้างปุ่มเปิดปิดได้เลยแบบนี้ครับนี่ครับผมแล้วก็นำไปเสียบชาร์จเข้ากับตัวปลั๊ก ยู เอส บี ของเราได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นรีโมทควบคุมนะครับ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทหรือเราจะควบคุมตรงปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าตรงรีโมทเนี่ยจะมีโหมดให้เลือกใช้มากกว่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม auto สีแดงครับ ซึ่งปุ่ม auto สีแดงนี้ครับเมื่อเรากดไปเนี่ยไฟจะสว่างที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมดเลยครับ ต่อมาจะเป็นปุ่ม สาม ชั่วโมงครับ ซึ่งปุ่ม สาม ชั่วโมงนี้จะสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาจะเป็นปุ่ม ห้า ชั่วโมงครับ ซึ่งโหมดนี้ไฟจะสว่างอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาโหมด แปด ชั่วโมงครับ ซึ่งโหมดนี้ไฟจะสว่างอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และปุ่มด้านข้างนี้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดอยู่ครับ ส่วน สอง ปุ่มสุดท้ายเนี่ยปุ่มทางด้านล่างนี้นะครับจะเป็นปุ่มเอาไว้เพิ่มแสงหรือลดแสงของตัวหลอดไฟของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวแผงของเรานะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแผงตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่ามีค่า ไอ พี อยู่ที่ หกสิบห้า ครับ แล้วสายทางด้านหลังนะครับมีความยาวสูงสุดถึง ห้า เมตรด้วยกันครับ แล้ววิธีการเสียบสายเข้ากับตัวโคมก็ง่ายมากครับ เราก็ทำการนี่ครับหยิบโคมขึ้นมาเลย ทางด้านนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปรูที่ไว้เสียบ ยู เอส บี นี่ครับยังสามารถใช้เสียบสายชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยครับ ก็เสียบลงไปเลยครับแบบนี้รูเดียวกันเลยครับปึ๊บลงไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับสำหรับตัวแผงยังไม่หมดแค่นี้ครับทางด้านหลังเนี่ยจะสามารถต่อขาเพิ่มได้ครับ ซึ่งตัวขาเนี่ยเราก็มีแถมมาให้ในกล่องเรียบร้อยแล้ว เวลาติดตั้งก็สามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยครับเรามีแถมให้ในกล่องอยู่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการไขน็อตได้เลย สุดท้ายผมจะกลับมาที่ตัวหลอดอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ซึ่งตัวหลอดของเราเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้สามารถแขวนไว้ได้แบบนี้เลยครับ น้ำหนักเบามาก สามารถพกพาไปไหนก็สะดวกครับ แล้วการใช้งานของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องเสียบสาย ยู เอส บี ไว้ตลอดหรือเสียบสายชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ตลอดนะครับ เมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วเรายังสามารถเปิดไฟได้อีกครับแบบนี้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถชาร์จพลังงานให้เต็มที่แล้วเราก็สามารถพกพาไปใช้ในที่อื่นได้ครับ สะดวกสบายมากครับตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูความสว่างในแต่ละโหมดของเจ้าหลอดตัวนี้กันนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ LED บับโซล่าขนาด หนึ่งร้อย วัตต์แสงสีขาวรุ่นใหม่ของเรา ก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ